พระคำยามค่ำคืน พระองค์ทรงห่วงใย ในพระธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อ 35 และข้อ 3 ถึงข้อ 38 เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ให้เราข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งเถิด เกิดพายุร้าย คลื่นซัดท่วมจนเรือจวนจะจมแล้ว เหล่าสาวกมาปลุกพระองค์และทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่เป็นห่วงว่าเราจะจมน้ำตายหรือ ให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งเถิด พระเยซูตรัสสั่งสาวกเช่นนี้ และพระเยซูคริสต์เสด็จไปด้วยกับพวกเขา แต่ขณะที่เรือแล่นไประยะหนึ่ง เกิดพายุร้าย เหนือการควบคุม มีคลื่นซัดท่วมจนเรือเกือบจม เราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ พระเจ้ากำลังสอนว่า แม้เราเดินตามคำสั่งสอนของพระองค์ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเหตุร้ายหรือคลื่นชีวิต พระเยซูบอกสาวกว่าให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แต่ไม่ได้บอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง พระเยซูอนุญาตให้ลมพายุเกิดขึ้น ก็เพื่อจะสอนสาวกของพระองค์ให้เรียนรู้การวางใจ พระเจ้าในยามที่เกิดวิกฤต และมีประสบการณ์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าเราไม่อยู่ในที่ยาก เราจะเรียนรู้ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อย่างไร เหล่าสาวกเกิดตกใจกลัวและร้องว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่เป็นห่วงว่าเราจะจมน้ำหรือ ในเวลาคับขันและวิตกกังวล บางครั้งเรามีคำถาม ทำไมพระเจ้าวางเฉย พระองค์ทราบหรือไม่ว่าเรากำลังเผชิญพายุร้าย พระองค์เป็นห่วงหรือเปล่า ว่าเรากำลังจะจมในคลื่นขณะนี้ เราร้องตามความรู้สึกกลัวของเรา เหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงเพลงนมัสการบทหนึ่งชื่อว่า พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ มีใจความตอนหนึ่งว่า เมื่อใจมืดมัวเกิดความกลัวหนักหนา มีภัยพิบัติรอบตัวข้า เมื่อสว่างกลางวันกลับกลายเป็นกลางคืน พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ พระเยซูทรงลุกขึ้นห้ามคลื่นและลมให้สงบ และพระองค์ห่วงแน่นอน วันนี้สำหรับบางคนกำลังเผชิญพายุใหญ่และคลื่นลูกโตของชีวิต ภายในมีความกลัวความเชื่อกำลังหายไป ถูกท่วมด้วยความวิตกกังวล ผมจึงขอให้กำลังใจและหนุนใจ โปรดทราบว่า ถ้าเราอยู่ในพระคริสต์อย่างแท้จริง พระองค์จะไม่ยอมให้เราจมแน่นอน ผมพบกับพายุและคลื่นหลายครั้งหลายหนในชีวิต ในช่วงการรับใช้ของชีวิตด้วย ทุกครั้งที่พบก็กลัวทุกครั้ง แต่ก็ระลึกได้ว่า ชีวิตที่เป็นนาวาลำน้อย บอบบางของผมมีพระเยซูสถิตอยู่ด้วย พระองค์ ให้ลมผ่านคลื่นมาตลอด ผ่านไปได้ ผมจึงผ่านคลื่นเหล่านั้นไปได้ พระองค์จะทำเช่นเดียวกับท่านเหมือนกัน ที่ทรงช่วยสาวก และผมมาแล้วในชีวิต จึงอยากจะเล่าและแบ่งปันหนุนใจ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงห่วงใยพวกเราทุกคน อย่ากลัวครับ อธิษฐานในค่ำคืนนี้ภายในครอบครัว แล้วชีวิตของเราก็จะผ่านพ้นไปได้ ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์พระบิดา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน